เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวนสวยๆบรรยากาศดีวิวภูเขาท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านพร้อมที่ดิน ติดถนนนะครับ ถนนดีเดินทางสะดวก เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงนะครับ นสสี่จ พื้นที่ สองร้อย ตารางวา บ้าน สภาพดีครับ เหมาะรีโนเวทอยู่อาศัย เป็นบ้านยกพื้น ด้านหน้าวิวเขาตามนี้ครับ ติดกับถนนลาดยาง ราคาเปิดมาที่ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ที่ดิน สองร้อย ตารางวา บ้านกับโฉนดคุดแดง พร้อมโอนครับ ตัวเอกสารพร้อมโอนเลย จะซื้อเก็บเก็บกำไร ทำพูลวิลล่าก็เหมาะครับ แปลงนี้โซนนี้บรรยากาศดีครับ อยู่ตำบลวังไทร อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา การเดินทางสะดวกสบายนะครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพ ไปพักผ่อนหย่อนใจ รีโนเวททำเป็นบ้านพักตากอากาศ เหมาะเลยทีเดียว วิวสวยๆ ใกล้ร้านกาแฟครับ ร้านกาแฟบ้านนอกคอกนาครับ ชื่อร้านเขานะครับ โซนเขาใหญ่ครับแปลงนี้ ทำบ้านทำรีสอร์ทได้ ทำเลดีแน่นอน ไฟฟ้าประปาสะดวก แทงประปาอยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ